ให้ช่วยทำอะไรไหม
นี่มาแต่งบ้านกัน
ได้เลย หาทางเข้าแป๊บอยู่ไหนวะ อ่า ไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ เจ็บ อืม ว้าว แหม เตียงติดกันเลยนะ
<laughs> อันตรายมากต้องห่างๆไว้
<laughs>
ไอวีต้องทำอะไรอย่าง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เตียงติดกันก็ได้นี่นะ
น่ากลัว คิดอะไรอยู่
ไม่ได้คิดอะไรซะหน่อยแค่แบบอ๋อเตียงติดกันเลยนะ
จริงหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้
จริงหรือเปล่า
จริ
อื
ง
มเนี่ยแบบว่าเคยมีคนทำอย่างนี้ใช่ไหมแบบว่ามีคนไปนอนคนนึงใช่ไหมแล้วก็แบบมีคนมายืมมาเตียงแล้วก็กดชิวอย่างอย่างแย่
<laughs> ไหนลองสิ
ลองอะไรก่อน
<laughs> ไหนลองสิ
ลองอะไร ไอ้ลูกนอนแล้ว
อ๋อแล้วเราต้องยืนอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยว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 
เขาทำให้เรียนรู้หรือเปล่างั้นเราต้องเราต้องเรียนรู้แล้วล่ะ
เรียนรู้อะไรก่อน
ต้องเรียนรู้จากเขาไงเขาทำให้แบบเป็นแหล่งเรียนรู้ เออ
ไม่ใช่
นอนไงอะนอนไงอะ
คลิกขวานอน
อ่า อ๋อแบบนี้นี่เองแล้วก็ถือดาบไปอย่างเงี้ยนะ
ไฮ
สวัสดีแหมอยากทำนะส
ไม่ใช่
ิ
จะมามองหน้าเดี๋ยวเธอเดี๋ยวิ
อยากทำนะส
เดี๋ยวเธอ ไม่เราจะต้องแยกกันนอนตรงนี้ กินข้าวหรือยังเนี่ยกิน
กินไปแล้วแหละ
กินข้าวด้วยนะ
<laughs> จ้องเชีย
กินข้าวด้วยนะ
เออเออกินไปหรือยังวะเรากินอะไรเข้าไปเนี่ยอ๋อเรากินไข่เจียวใช่เสร็จแล้วก็กินขนมต่อ
อ่า
อะไรเนี่ยเราหืม เตียงติดกันอยู่ดีแม่อยากนอนด้วยกันก็ไม่บอก
นี่เดี๋ยวก็ตีเลย นอนนะนอนนะอย่าอะไรไม่ดีนะ
ไหน <laughs>
นอนเท่านั้นนะ